เนี่ยครับ ขณะที่เราต้มนะครับผม เราสามารถทำแบบนี้ก็ได้นะครับ เพราะว่าดอกเขาจะนิ่มแล้วนะครับ แล้วก็ตัวดอกเขาจะมีความเหนียว เขาจะไม่หลุดจากขาแล้วนะครับผม เห็นไหม ยังสวยงามอยู่นะครับผม สวัสดีครับพี่น้องครับผม สวัสดีครับ มื้อนี้พามาเก็บเห็ดเผิ้งนะครับผม กะหาเห็ดเผิ้งขมนะครับ ป่าเก่าที่เคยมาเก็บล่ะครับผม ก็เลยมาส่องเบิ่ง ก็มาพ้ออันพี่ที่เขาเจ้ามาหาก่อนนะครับผม เพิ่นว่าเพิ่นได้ไปแล้วสองสามกะต่าเอาไปไว้แล้ว แล้วเพิ่นมาหาอีกรอบสอง อันนี้พวกผมก็มารอบแรกนะครับ บ่รู้ว่าสิได้หรือบ่ได้ปานใดเนาะ เดี๋ยวว่าย่างเข้ามานี่ก็เห็นจักหน่อยละ เดี๋ยวให้พี่น้องเบิ่งนำกันนะครับผม นี่ครับ อันนี้เห็ดยูคาลิปตัสครับ เห็ดเผิ้งขมนะครับผม นี่ครับผม อยู่นี่นี่ที่เข้ามาบางหันก็เห็นหลายเติบอยู่ครับผม แต่ว่าเขาเจ้ามาหาไปก่อนแล้วนะครับผม เขาก็เลยบ่ค่อยได้หลายปานใด โอ้ย นี่ โอ้โห หลายอยู่เด้ล่ะ พุ้นนะ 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 อุ้ย เป็นตอ เป็นกอ เป็นกอเลยพุ้นนะ ทางในเพีย อายา อุ้ย พุ้นนะ อุ้ย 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 หลาย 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 หลายอยู่ หลายอยู่ หลายอยู่พี่น้อง หลายอยู่ แต่ว่าก็ต้องฟ้าวเอานำครับผม เพราะว่าเขาเจ้าก็มาหานำคือกัน อาจสิแบบหาแบบรีบๆเร่งๆจักหน่อยนะครับพี่น้อง อย่าถืออย่าสากันเด้อ ขาก็บ่ได้ตัด ว่าสิตัดขาไปเนาะ บ่เป็นหยังดอกเนาะ ไปตัดอยู่บ้านเอานะครับผม ตอนนี้เฮาต้องมาหาเก็บก่อนนะครับ ว่าแม่นนั่นหลาย ดอกงามๆ ข้อยเห็นดอกหนึ่งงามๆอยู่ไสเนาะ ว่าหั่น ดอกสะดุดตาข้อยเด้อ คันข้อยบ่เห็นดอกนั้นข้อยก็บ่ได้ย่างเข้ามาเด้อพี่น้อง แต่ว่า โอ้ย อยู่หั่น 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 เอานี่ก่อน มาเลย นี่นะครับ ดอกหนึ่งนะครับผม เห็ดเผิ้งขมยูคาลิปตัสนะครับผม อันนี้ โอ้ย พี่ โอ้ นี่ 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 แต่ว่ากะหนามบักเล็บแมวหลายหลายพี่น้อง ว่าสิ นึกว่าแม่นสิบ่มีคนมาหาแหมครับ เขาเจ้าละมาหาก่อนแล้ว ผู้เขาเจ้าอยู่ไกล <laughs> เขาเจ้าอยู่ไกลแถวนี้ มาถามเพิ่น เพิ่นก็อยู่ใกล้ๆนี่แหละวะ อยู่อัน พอเขาเจ้าอยู่ใกล้ๆปุ๊บ เฮาก็บ่หวังว่าเฮาสิได้หลายล่ะครับ มื้อนี้ก็พอเก็บม่วนๆเนาะ แต่มาเก็บนำเขาเจ้า เขาเจ้ามาเอาไปรอบนึงแล้ว นี่นะครับ โอ้ ดอกนี้งามครับพี่น้อง เบิ่งแหน่ ดอกสีม่วงบักคัก โอ้ย สีคือใบไม้คักเนาะพี่น้อง เบิ่งแหน่ เบิ่งแหน่ คันสีคือใบไม้จั่งซี้มันก็เหลียวหายากเติบอยู่เด้อครับ นี่นะครับผม นี่นะครับ ว้าว ตรงนี้แม่ ตรงนี้ อุ้ย โอ้โห โอ้ งาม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  เบิ่งเนี่ย งามงามพี่น้อง อู้ พี่น้อง เบิ่งนี่แน่ เบิ่งนี่นะครับผม นี่ ว้าว ดอกคืองามแท้หม่องนี้แหม แต่ว่าอยากให้ฝนตกใส่อีกจักหน่อยเด้เนาะ คันฝนตกใส่อีกจักหน่อยมันสิหลายอยู่เด้นี่ นี่นะครับผม ดอกนี่ครับผม นี่ อ่ะ นี่นะครับ นี่ ดอกได้อยู่ครับผม ดอกส่ำนี้ก็ได้อยู่ นี่ นี่ครับผม นี่นะครับ นี่นะครับ เห็นบ่ครับนี่ นี่ครับผม นี่นะครับ ดอกหนึ่งครับ ดอกบ่ทันได้ใหญ่ปานใด เพราะว่ามันบ่ได้ถืกฝนหลายนะครับผม มันเหลือตาเขาเจ้าตัวนี้ นี่ครับผม เห็นบ่นั่น เห็นบ่ดอกเห็ดนี่ เห็นบ่นี่ เห็นบ่นี่ เห็นบ่น่ะ มันเหลือตาเขาเจ้านะครับผม เห็นบ่ พุ้นนะ เห็นบ่ครับผม แล้วนอกจากนั้นเด้อ ยังมาฝั่งนี้อีกครับผม เห็นบ่น่ะ ถึงย่างเข้าไปทางในอะครับผม มี โอ้ หลายเติบอยู่ โอ้ย สีนี่คือแสดงว่าฝนบ่ตกใส่นะครับผม เริ่มแห้งแล้วนะครับ นี่ อันนี้ครับ นี่ดอกหนึ่งเนาะ แล้วก็ฝั่งทางนี้ครับผม นี่ โอ้ เหลือตาเขาเจ้า ได้แต่ดอกเหลือตาเขาเจ้าจังซี่แหละครับผม เบิ่ง คันบ่เหลือตาเขาเจ้าก็คือสิบ่ได้ นี่ เดี๋ยวเอาไปตัดขาอยู่บ้านเนาะพี่น้อง จริงๆก็อยากตัดขาไปเลยแหละครับ แต่มันบ่สะดวกนะครับ สองดอกอยู่ครับนี่ นี่นะครับ หนึ่งนะครับผม นี่ดอกหนึ่งครับผม สองนะครับ นี่ดอกงามครับผม แต่ว่าอันเพิ่นบ่ได้แดดเนาะ นี่ เสียงคนมาบ่ นี่ โอ้ งาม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  งามครับ เบิ่งเนี่ย มีฮอดเห็ดอันนั้นพุ้นเด้พี่น้อง เห็ดอันเขาเจ้าเอิ้นเห็ดระโงกยูคาลิปตัสเนาะ แต่ว่าผมกินบ่เป็นนะครับผม นี่ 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 อันผู้ใดกินเป็นก็ เขาเจ้าก็สิเอาไปกินนะครับ แต่ว่าผมกินบ่เป็นนะครับ ผมก็เลยบ่เอานะครับผม อันไหนบ่ฮู้เฮาบ่เอานะครับ ปลอดภัยที่สุดนะครับผม ปื๊ด ดอกนี่แหมพี่น้อง พี่น้องเบิ่งดอกนี่ ใส่ละ ยังงามเลยเบิ่งนะครับ ปาติโท บักโมบักแตง ปาติโท บักโมบักแตง นี่ครับผม นี่ นี่ นี่นะครับผม นี่ นี่นะ แน่ ขึ้นบ่ได้ แห้งบ่นี่ โอ้ ฮอยเหยียบ ฮอยเหยียบ อุ้ย พี่น้องนะ ใส่ละ เห็นอยู่แป๊บๆ นี่ นี่ สามดอกนี่ครับ โอ้ โอ้ย ฝนตกใส่อีกจักเทื่อแน่แม่เนาะ คันฝนตกใส่อีกเทื่อนึงนี่ป่าปิ้นครับ ผมว่านี่ เด็ดงามเลยดอกนี่ นี่ นี่ครับผม นี่ครับ กลับมาถึงบ้านแล้ว กลับมาถึงบ้านแล้วนะครับผม นี่เราจะมาเทดูเห็ดกันนะครับ นี่เห็ด นี่ครับ นี่นะครับผม แล้วเราก็จะมาตัดขาเห็ดกันนะครับ เพราะว่าเราไม่มีเวลาตัดตอนที่เราเก็บนะครับ เพราะเราเก็บแข่งกับเวลาแล้วก็แข่งกับคนอื่นด้วยนะครับผม ใจเย็นบ่ได้ ได้กินเด้อ คันใจเย็นบ่ได้กินเขาจะเอาไปก่อนครับ ฉะนั้นเราก็ต้องเอามาตัดที่บ้านนะครับผม วิธีการตัดขาเห็ดผมก็จะตัดไปเลยนะ แบบนี้ไปเลยนะครับผม นี่ง่าย ๆ นะครับผม ยกเว้นอันไหนแบบใหญ่ ๆ มากเกินไป เราก็ถึงจะสอยแบบนี้ ถ้าอันใหญ่ ๆ สวยๆ เนี่ย เราก็จะสอยแบบนี้ นี่ แบบนี้ นี่นะครับ เราก็ตัดขาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม เห็นไหม เราตัดขาเสร็จแล้ว หลังจากนี้เราก็จะเอาไปต้มนะครับผม ไม่ล้างนะ เอาไปต้มเลยนะครับผม เดี๋ยวพอเวลาต้มเสร็จนะครับ พวกเศษดินเศษอะไรเนี่ยก็จะหลุดออกไปเอง แล้วก็ดอกเห็ดก็จะเหนียวด้วยนะครับผม แต่ถ้าสมมติว่าเราเอาไปล้างเลยนะครับ ล้างตอนนี้เลย เห็ดชนิดนี้ก็จะมีตัวเป็นเมือกๆ นะครับ แล้วก็ทำให้ดอกเนี้ยหลุดออกจากก้านหรือว่าขาเห็ดนี้ได้ง่ายมากๆ นะครับ แต่ถ้าเราเอาไปต้มเสร็จแล้วนะครับผม ไปต้มเลยนะครับ ดอกก็จะไม่หลุดนะครับ ก็จะอยู่เป็นดอกแบบนี้ที่สวยงามแบบนี้ตลอดไปนะครับ นะครับ นี่คือวิธีการล้างนะครับผม ของเห็ดชนิดนี้ที่แบบง่ายมากนะครับ โดยไม่ต้องไปล้างน้ำเย็นนะครับผม หลังจากที่เราเก็บมาเสร็จแล้ว เราก็มาตัดทำความสะอาดดินออกให้หมด หรือว่าใครตัดดินออกตั้งแต่ตอนเก็บก็สามารถเอามาต้มนะครับผม เอามาใส่ในน้ำเดือดๆ แบบนี้ได้เลยนะครับ นี่นะครับ ใส่ลงไปเลยนะครับผม นี่ เนี่ยแหละ เราก็ต้มแบบนี้นะครับผม ต้มไปสักพักหนึ่งแล้วก็ตักขึ้นไปล้างน้ำเย็นนะครับ หรือตักใส่อะไรไว้ก็ได้นะครับผม แล้วก็ต้มน้ำร้อนอีกรอบหนึ่งนะครับผม ใช้เวลาในการต้มก็ประมาณ 3 ครั้ง 4 ครั้ง หรือแล้วแต่ใครจะมีเวลามากหรือน้อยแค่ไหนนะครับผม เพราะว่าการต้มแต่ละครั้งนี้ความขมก็จะออกไปด้วยนะครับ เพราะว่าเห็ดชนิดนี้จะมีความขมเนาะ การต้มแต่ละครั้งความขมก็จะออกไปจากตัวเห็ดด้วย แต่ว่าไม่มีทางต้มออกจนหมดนะครับ เป็นไปไม่ได้นะครับผม เห็ดนี้จะคงความขมอยู่ แต่ว่าจะขมน้อยลงตามปริมาณหรือว่าจำนวนครั้งที่เราต้มนะครับ โดยส่วนมากคนก็จะต้มประมาณ 2-3 ครั้งนะครับผม หรือมากสุดก็ 4 ครั้งนะครับ หวังว่าหลายๆ คนจะชื่นชอบนะครับ ถ้าเกิดใครที่เข้ามาใหม่และชื่นชอบคลิปแบบนี้ฝากกดติดตาม กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ช่องตามประสาชาแนลด้วยนะครับผม เนาะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ คลิปนี้ไปแล้วนะ สวัสดีครับ